นักสำรวจถ้ำพบสุสานโครงกระดูกมนุษย์ยุคหิน ชุดฟันกรามสมบูรณ์ที่สุด และเครื่องใช้โบราณซ่อนใต้ชั้นดินหลุมยุบถ้ำเขาค้อม คาดอายุเกิน ห้าพัน ปี วิทยาลัยเกษตรเจ้าของพื้นที่กั้นห้ามเข้า รอกรมศิลปากรขุดค้นเต็มรูปแบบ ผลักดันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ถ้ำเขาค้อม และด้านในถ้ำนะคะ มีการสำรวจพบโครงกระดูก ซึ่งคาดว่าจะเป็นโครงกระดูกมนุษย์ เราไปติดตามกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ที่ภูเขาหลังอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูล ซึ่งติดกับถ้ำเขาค้อมหมู่ที่ สิบ ตำบลควนกาหลง อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล นายณัฐชัยเถื่อนทิม อาจารย์วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูล พร้อมเจ้าหน้าที่และนายกำพลศักดิ์สัสดี นักสำรวจถ้ำ และอาสากู้ภัยป่าภูเขา วีรบุรุษแห่งถ้ำหลวง นายราเชนเบนโกบ ชาวบ้านชุมชนควนกาหลง นายไพรัตน์สุขงาม ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสตูล ร่วมสังเกตการณ์ และคณะนักข่าวเข้าสำรวจถ้ำป่าเขาค้อม ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นถ้ำที่สวยงามและมีเรื่องเล่า ถ้ำเขาค้อมถูกนักสำรวจถ้ำในจังหวัดสตูลที่มีชื่อเสียง อย่างคุณกำพลศักดิ์ศาสดี นักสำรวจถ้ำมือฉมัง ระดับแนวหน้าของจังหวัดและของประเทศ ทีมช่วยหมูป่าที่ถ้ำขุนน้ำนางนอน ได้ค้นพบว่าถ้ำแห่งนี้มีความหลากหลายทางระบบถ้ำมากที่สุด และมีความยาวที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดสตูล
เบื้องต้นจากการสำรวจก็เป็นถ้ำระบบแห้งประมาณ ห้าร้อย เมตร แล้วก็ส่วนที่เหลือที่เราสำรวจไปได้ลึกรวม หนึ่งกิโลเมตร มันจะเป็นระบบถ้ำลำธาร ที่ยังไม่รู้ว่าลึกแค่ไหน แล้วก็เบื้องต้นเราเจอลักษณะคล้ายกับที่ส่วนปากถ้ำจะเป็นถิ่นอาศัยของมนุษย์ยุคหิน ครับ แล้วก็ในโถงที่สองก็ยังเจอชิ้นส่วนของฟันกรามมนุษย์ แล้วก็ชิ้นส่วนกระดูกอื่นๆอีกจำนวนมากครับ
จะดำเนินการยังไงต่อคะ
ครับ จากที่เราค้นพบตรงนี้เบื้องต้นเราก็แจ้งไปยังทางวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลครับ ให้มาร่วมสังเกต และก็ร่วมดูหลักฐานการพบพบเจอครับ เบื้องต้นเราก็ต้องแจ้งทางกรมศิลปากรให้เข้ามาตรวจสอบครับ
นายกำพลศักดิ์สัสดีกล่าวอีกว่า ซึ่งร่องรอยการพบชิ้นส่วนทั้งหมดนี้ได้ส่งตัวอย่างไปเปรียบเทียบทางโบราณคดี มีการยืนยันแล้วว่าใกล้เคียงกับมนุษย์ยุคหิน เป็นฟันกรามของมนุษย์ยุคหินจริงๆ อายุน่าจะเกินกว่า
เออนี่ใช่เลยนี่คือฟัน
ห้าพันถึงหนึ่งหมื่นปี ซึ่งหลังจากนี้ทางวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูล
ราก
จะมีการประสานไปทางกรมศิลปากรให้เข้ามาตรวจสอบอีกครั้ง เพื่อเข้าสู่กระบวนการขุดค้น และดำเนินการตรวจสอบอย่างเต็มรูปแบบหลังจากนี้ทางวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูล จะมีการกั้นพื้นที่เพื่อไม่ให้มีการเข้าไปเหยียบย่ำหรือขุดทำลาย นักสำรวจถ้ำและอาสากู้ภัยป่าภูเขา วีรบุรุษถ้ำหลวง หลังขออนุญาตเจ้าของพื้นที่เข้าสำรวจหลายครั้ง บอกด้วยว่าสิ่งที่มุ่งหวังอยากให้เกิดคือให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางโบราณคดี และประวัติศาสตร์ธรณีวิทยา เพราะมีถ้ำระบบน้ำที่สามารถจะเรียนรู้ทางธรณีวิทยาได้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่พิเศษสำหรับคนที่สนใจด้านนี้โดยเฉพาะ พร้อมฝากชาวบ้านชุมชนคนที่เดินป่าเดินเขา หากเจออะไรที่มีลักษณะพิเศษเกี่ยวกับกระดูกคล้ายมนุษย์ ขอให้รีบแจ้ง กู้ภัยก็จะลงไปตรวจสอบว่าเป็นกระดูกของใคร เพื่อที่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดู
ในส่วนของวิทยาลัยนะครับ ก็ไม่ได้ทราบข่าวจากทีมงานค้นพบ เราก็ได้แจ้งฝ่ายบริหารนะครับ ฝ่ายบริหารรับทราบแล้วตอนนี้ก็การมอบหมายให้มากันพื้นที่นะครับ กันพื้นที่เอาไว้เพื่อว่า ป้องกันนะครับบุคคลภายนอกที่จะเข้ามาก่อนล่วงล่วงหน้านะครับ เราได้กันพื้นที่แล้วก็แจ้ง ผู้บริหารจะดำเนินการก็คือแจ้ง หน่วยตรวจสอบนะครับ ให้เข้ามาตรวจสอบ เพื่อจะ มีข้อมูลต่อไปนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ ที่ แหล่งหนึ่งของวิทยาลัยเกษตรสตูลอีกอีกแหล่งหนึ่งครับ
ด้านนายราเชนเบนโกบ ชาวบ้านชุมชนควนกาหลงบอกว่า ที่ถ้ำเขาค้อมจะมีศาลเพียงตาด้านหน้า ที่ชาวบ้านเรียกว่าทวดเขาค้อม มีการตั้งศาลไว้ไม่นาน หลังมีการบนบานศาลกล่าวแล้วได้ตามผลที่ขอ โดยใช้ไข่ไก่มาแก้บนเมื่อไม่นานมานี้เอง สำหรับเรื่องเล่าที่นี่บางกลุ่มที่มีความเชื่อ และมีการแก้บน และส่งผลกลับมาด้วยการแก้ด้วยไข่ต้ม ไม่ได้มีการกราบไหว้ในวงกว้าง แต่จะมีการทำในบางกลุ่มเท่านั้น
นั่นคือ
ที่ผ่านการใช้งานโดยฝีมือมนุษย์
การเจอโครงกระดูกมนุษย์และอุปกรณ์เครื่องใช้ของยุคโบราณในครั้งนี้มองว่าเป็นเรื่องใหม่จากนักสำรวจ
แล้วก็มีการ
เป็นสิ่งแปลกใหม่
มันเหมือนกับ
มีอายุหลายหมื่นปีในยุคโบราณ
จอบไม่มีกับ มันไม่ด้ามขวาน
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามส่องใต้นิว แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารในจังหวัดสตูล ส่องใต้นิวรายงาน